ของ ตาเล็กกัน
นี่ กูไปไหนไม่ได้ กูถอยหลังไม่ได้
อืมดู
โอ้ยกูไปไม่ได้
ถ่ายภาพมาด้วยแล้วกันนะ เพิ่มแฟลชเข้ามา โอ้มืดไปอะ
อืม เดี๋ยว เอ้ยไม่ใช่บิน อยากได้เรือ
อ่ะ สต็อปก่อน
เรือครับ ผมต้องการเรือ
อ่ะมาดูเล็กเล่น cast กันก่อน
ได้เวลาเรือ
อันนี้เล่นนะไม่ใช่ cast นะ ใช่ไหมเล็ก
ใช่ใช่ใช่
อืม เพราะเครื่องนี้ cast ไม่ได้ อ่ะ มาดูรายการนี้คือมาดูเล็ก cast เออรายการเล็ก cast
ทำไมเรือฉันเดินไม่ได้
นี่คือเกม Survival ครับ
อืมเดี๋ยว เอะ เจอ หมด
ผมยังไม่เคย cast ใน Minecraft เลยนะครับ
นี่มัน
ใน เกมผมยังไม่ได้ cast
ทำไมไปไหนไม่ได้
อืม
บูทำไมฉันไปไหนไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกัน ขอไม่เผยเผยหน้าเล็กนะ
จุ๊บ
อ้า
เห็นเต็มเต็มไหมล่ะ
จะจบยังอ่ะ
ยัง ยังไม่ได้ดึงขึ้นเรือเลย ผมต้องการขึ้นเรือขอรับ
อาจ จะทำช่วง ขี้เกียจแคสเกมเองเชื่อ Survival ครับผมจะไม่แคสนะ เพราะว่าแคสไม่เก่งนะเชื่อ เกมโหดๆแบบนี้เล่นไม่ไหว ดูจากชื่อ Survival อ่ะก็มาใกล้ๆหน่อยนะ ใกล้ๆ อาจไม่ชัดหน่อยโทรศัพท์จอของเล็ก ไม่เออ ไม่สะอาด
ท่าเรือ
อืม
นี่คือม้าน้อยที่ตายไปแต่ มันฟื้นคืนชีพขอรับ
ว้าว
ม้าน้อยน่ารัก
อืมมันคืนชีพ
จึ๊บ
อืม